คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะครับก็ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับอยู่กับผมนาทีที่4นะครับ ก็ มาเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ ก็พอดีว่า มีปัญหากับไมค์นิดหน่อยนะแม่งมันจะมีเสียงลมเข้าช่วงแรก ไม่ช่วงแรกอะแม่งเข้าตลอดถ้าแม่งไม่พูด ก็อาจจะมีเสียงลมหน่อยนะครับก็ ตอนแรกเลยก็ปิดไมค์ก่อนนะเพิ่งมากดเปิดไมค์ที่หลังนี่แหละมันจะได้ไม่มีเสียงลมอะไรเงี้ยนะแต่ว่าช่างมาเถอะพูดเฉยๆเปิดกล่องดีกว่ารอบนี้มี6กล่องนะครับ เหมือนเดิมครับผมไม่ได้เล่นเองครับ ก็ ไม่ได้เล่นก็เปิดกล่องอ่ะ <laughs> มี6กล่องนะครับกล่องแรกเป็นแรนะครับเวล77แล้วกูเล่นถึงเวล30-40เองมั้งเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับก็ แบ่งๆกันเล่นไปนะครับเดี๋ยว open เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับ กล่องแรกนะครับแรครับเปิดเลยแล้วกันมี6กล่องนะครับ เขาบอกว่าอยากได้ skin สัตว์ <laughs> ซ้ำ skin ก็จริงแม่งเป็น rare แล้วซ้ำด้วยไปของฮันโซนะครับ ได้15เหรียญ15 C นะครับได้จะไป coin นะ C เนี่ยเป็น coin สเปรย์ แบชชั่นนะครับสวยดี ซิมิทราสเปชิลแล้วก็สเปรย์ของซาย่า เป็นหัวมันอะ ก็ รักโลกนะปลูกต้นไม้ <laughs> ของแบชชั่นนะครับ กล่องต่อไปก็ไม่ก็แลอยู่นะครับ ก็ยังดีว่าได้ซ้ำแค่อันเดียว เนาะเป็น ไอ้ skin ของฮันโซ นะครับก็ใช้อยู่ แต่จริงๆสีเดิมมันสวยกว่านะ <laughs> ช่างมันเถอะ สเปชิลนะครับ ของซาย่า พิงค์ กล่องที่2เลยครับมันจะได้ legend มากไหมเนี่ยไม่ได้ legend นานแล้วนะ rare กล่องที่2เป็น rare นะครับมี6กล่องนะ เอ้ย ซ้ำอีกแล้ว โหลด ของ Widowmaker นะครับ Six Shot ของ McCree สเปย์นะครับ โอ้แย่ เสียงว่าฟินนะ เสียงฟินไปไหน เสียงของเดว่านะครับ แล้วก็สเปรย์ของซาย่า กล่องต่อไปเป็น ใส่เลย <laughs> โอ้เย่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็จริงๆก็สวยแต่มีอันที่ดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ Widowmaker นะครับ โหลสมีอยู่แล้วนะ อันนี้สวยกว่า แต่ผมก็ กะว่าจะซื้อนี่แหละ Huntress นะครับ ว่าจะซื้ออันนี้นะ สวยดีครับ เป็น Legendary ใหม่ ซึ่งตอนที่ลงแม่งไม่น่าจะใหม่แล้วมั้งเนี่ย ตอนคลิปนี้ลงก็คงจะเก่าไปแล้วแหละ แต่ผมว่าดูแล้วสวยดีนะครับ คืออันเดิมมันก็ใช้ได้อ่ะ ไอ้เนี่ย แต่ว่าแม่งมันเด่นไปไง อยู่ไกลๆแม่งอีกฝั่งไม่เห็นชัดเลยแม่งตัวสีขาว มีไฟตรงปากปะเนี่ย ซูมได้ไหมเนี่ย น่าจะมีนะ ใช่ไหม น่าจะมีแหละ แต่นัวจริงๆก็สวยแต่ผมคงไม่ได้นะครับ เพราะผม pre-order กับ CD Key อ่ะ กล่องที่3ต่อเลยครับ แม่งเอ้ย ได้แต่แล ผมว่ากล่องถัดไปจะแม่งก็จะเป็น legend นะ rare 1ด้วย ซ้ำ3รอบเลย จังแรด อ๋อ นี่ไม่ใช่ skin นี่เป็นท่า pose นะครับ ไม่ท่าอื่นก็มีเยอะแยะ กูมีอยู่อันเดียวไม่ก็ซ้ำ
Shut down.
อ๋อ shutdown นึกว่า shutdown เสียงของฟารา แล้วก็เสียงของโรดฮอก สเปซิเมทรา เรามาดูนะครับ กล่องถัดไป สัตว์ มันเห็นก่อนมันก็ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมาก ใส่เลยแล้วกัน
I've Got you on my radar. Shut down.
แล้วก็ Junkrat ใช่ไหม Victory Pose หรือเปล่า อ๋อมี2อัน อันนี้เพิ่งได้ไม่นาน ยังขาดไอ้นี่ ไอ้นี่เกรียนกว่า ไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมัน กล่องที่3ครับ ทำใจก่อนเปิดแป๊บ แม่งเน่าหมดเลย ไม่ต้องซ้ำอีกแล้ว ซ้ำแน่ๆและ2เว้ย เห็นไหม เนี่ย ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เซิร์ก อ๋อ มัน drop ในนี้ มันไม่ได้เด้งตามเงื่อนไข อ๋อ อันนี้เป็น player icon ของเซิร์กนะครับ อันนี้จำได้เป็นสัญลักษณ์เซิร์ก สเปรย์วินตัน สเปรย์เซนยัตตา โอ้ สเปรย์คงครบแล้วมั้งเนี่ยไอสัตว์ ให้แต่สเปรย์กูเนี่ย แต่จริงๆมันเหลือเยอะเลยนะ แล้วก็ player icon นะครับ เซิร์ฟ อ่ะ เหลือ2กล่องสุดท้ายแม่งกล่องสุดท้ายจะได้ legend ไหมวะ กล่องที่5ก็ยังเป็น rare ครับ แล้วก็ต้องซ้ำแน่นอน rare 1โอ้โห นี่ถ้ากูซื้อหวยกูคงถูก5งวดรวดแล้วเนี่ย เป็นท่า Victory Pose นะครับของ Reaper สเปรย์แมคครี ไม่ใช่แมคครี เมอร์ซี่ เห็นปืนสั้นนึกว่าแมคครีลืมไปปืนไอ้แมคครีมันเป็นลูกโม่
I will not juggle.
เสียงสัญญาตา และนี่ก็ซ้ำอีกสเปรย์ของจังแรด legend เถอะ 6กล่องแม่งแลหมดเลย
I think we are in our. I will not juggle.
อะไรนะ สเปรย์จังแรดใช่ไหม เมื่อกี้ได้ซ้ำเนาะ แท็บได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ท่าของ Reaper Victory Pose ไม่ก็มีท่าเดียวไม่ก็ได้ซ้ำอีก อ้าว กล่องสุดท้าย ไม่ต้องซ้ำอ่ะจริงๆ ซ้ำมา5กล่องแล้วอ่ะ ซ้ำอีกกล่องจะเป็นเหี้ยอะไรแล้ว โอ้ทำไมไม่ซ้ำให้กูแล้ว สีเหลือง จริงๆสีคลาสสิกสวยกว่า แต่ก็ดีกว่าไม่ได้วะ อย่างน้อยก็ได้อะ skin สเปรย์จังแรด สเปรย์เมอร์ซี่ สเปรย์ ไวโดเมเกอร์ skin ท็อปจอน จริงๆผมว่าสีเดิมอะสีแดงสวยละสีเหลืองไงไม่รู้ แต่ก็ใช้ Legendary อยู่ดี สวยสวยอันนี้ มันเขียนว่าอะไรเนี่ยพยายามอ่านดูน่าเป็นภาษาอะไรสักอย่างครับไม่ใช่ อันนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแต่ภาษาอะไรสักอย่าง โอ้ยกูจะบ้าตาย แลหมดเลยแล้วไปก็ซ้ำไป5กล่อง บางกล่องซ้ำ2อันด้วย ถ้าเฉลี่ยจริงๆก็ซ้ำทุกกล่องอ่ะก็6อ่ะซ้ำ6 6ว่าหรือมากกว่านั้น แม่งเอ้ย เสียใจ เอ้ยไม่ได้ skin อะไรดีๆมานานแล้วนะ skin มันก็มาใหม่เรื่อยๆเลย เนี่ย skin แขกก็แม่ง ผ้าแม่งโพกเต็มหัวเลย ไอ้นี่ก็ยังไปแก้ bug อีกดาบแม่งออกมานอกฝัก skin มาใหม่แม่งก็ดาบนอกฝักเหมือนเดิม ไม่หา อ่ะตอนนี้แหละนะสะเทือนใจพอละ ใครไม่ออนอยู่วะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม อ่ะขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับก็หวังว่าจะได้เปิดกล่องอะไรได้ดีๆบ้างนะ ก็จะพยายามมาเปิดเรื่อยๆนะครับก็จะดองกล่องไว้นะ ถ้าไม่ อันเนี้ยนะ ไม่ขี้เกียจไปเปิดก่อนนะก็จะดองไว้นะครับแล้วเปิดทีเดียวอ่ะขอตัวไปก่อนแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ